พื่อน และแม่ดีใจมากเลยวันนี้ เดินมาเห็นภูมาแก้มศนะคะ ปวชปีสี่ ต้องบอกว่าปวชปีสี่ กินข้าวหรือยังอะลูก ฮะกินแล้วยังทำให้มันเสร็จนะอันนี้ทิ้งถังขยะนะลูกนะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมเข้าใจไหมแม่ฝากขนมไปให้แบงค์ด้วยนะ อันนี้อันนี้หนูกินเลยนะอันนี้ลูกร้อนๆ เนี่ยนี่น้ำแม่ก็เอามาให้ สองชิ้นอิ่มไหมลูกอิ่มไหมอิ่มไหมลูกอิ่มนะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นทำไปเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับแล้วก็กลับพร้อมครูเต้ยนะลูกนะแล้วขนมอีกสามชิ้นนี่แม่ฝากไว้ให้แบงค์ นะนี่น้ำแม่ก็เอามาให้ นะ ไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นเข้าใจไหมลูก เนี่ยจ้องมองตาแม่สิไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น นะ รู้ว่าแม่รักหรือยังทีนี้ เออรู้ว่าแม่ห่วงใยหรือยังนี่นี่ใหม่ๆอร่อยมากสองชิ้นนี่ก็อิ่มนะหนูกินให้อิ่มนะลูกนะอ่ะอร่อยอร่อยลูกนี่น้ำแม่ก็เอามาให้กินให้อร่อยแล้วก็ เออเขาให้ทำอะไรก็ทำคุณครูก็ให้ทำอะไรก็เขียนไปนะครับ มาวันที่สองแล้วยังไม่เสร็จเหรอลูกเหรอพรุ่งนี้มาไหม โอ้มานะแม่จะรอนะครับครับมาดูน้องๆด้วยแม่ก็บอกน้องๆไว้ว่า พี่มาเนี่ยต้องดูแลกันเป็นอย่างดีครูกอล์ฟก็เช่นเดียวกันลูก ถ้าเขาสมบูรณ์ที่สุด ทำไมจะต้อง เอ่อจะต้องให้ตัวเองขาดความสมบูรณ์เนี่ยมันต้องให้กำลังใจกันรู้แล้วใช่ไหมว่าแม่รัก เออนี่แม่ก็กินอันนี้แหละเมื่อกี้นี่นะกินให้อร่อยนะครับลูกนะครับอ่า ชาร์จให้เต็มที่เลยเดี๋ยวมันตกนะแม่ว่าระวังนะลูกนะครับครับ อืม นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิต วิถีชีวิตเราจะพยุงชีวิตของคนหนึ่งให้ขึ้นได้อย่างไร เป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะครูกบเนาะ